สวัสดีครับ อยู่กับผม เอิร์ธเมจิก ในวันนี้ครับผมก็กลับมาทำคลิปมายากลให้ผู้ชมดูกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมการแสดงมายากลนะครับ เดี๋ยวมาดูชื่อปูกรก่อนนะครับ ว่าชุดนี้เขาเรียกมายากลว่าอะไรครับ อันนี้ก็เป็นมายากลชุดใหม่นะครับ ชื่อปูกรเขาเรียกว่ามายากล ถุงมือกลายเป็นผ้าครับ อันนี้ก็เป็นกลเวทีครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมการแสดงได้เลยนะครับ การแสดงเป็นไงครับ ปูกรอยู่นี่ครับ ครับก็จบการแสดงเพลงนี้ครับจากมายากล ถุงมือกลายเป็นผ้าครับ ถ้าใครชอบชุดนี้ครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ให้ผมเป็นแรงใจ การทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วสำหรับคนใหม่ครับที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครสนุกๆอย่างนี้ครับ ถ้าใครชอบดูช่องมายากลครับ ก็ติดตามได้นะครับ แล้วผมจะทำคลิปลง เสาร์อาทิตย์นะครับ ผมจะมีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ผมมีงานทำครับเลยจะไม่มีเวลาทำคลิปครับ ผมจะมีเวลาทำให้ลงให้ดูหนึ่งวันนะครับ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ครับผมก็ขอตัวลาก่อนครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับ